สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ในสัปดาห์นี้ เด็กๆมาพบกับครูเจี๊ยบกับครูหน่อยเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้ เราเรียนหน่วย ปริมาตร น้ำหนัก เรามาทบทวนอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการชั่ง ตวง วัด กันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ใครตอบครูเจี๊ยบได้บ้างเอ่ย อันที่หนึ่งถูกต้องแล้วค่ะ อันที่สองถูกต้องแล้วค่ะ อันที่สามถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆมาดูกันนะคะ ว่าของสิ่งไหนที่มีน้ำหนักหนักกว่ากัน และอันไหนเบากว่ากัน ลองทายกันดูนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย